สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูคางกุ้งทอด วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่คลุกแป้งทอดแล้วก็ผสมกับผงปรุงรสชีสรสปาปริก้ารสบาร์บีคิวนะคะ เดี๋ยวมาลองทำกันนะคะ เราจะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ประมาณ ดูให้คลุก กุ้งทั่วนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่คางกุ้งลงไปในแป้งเลยนะคะ อันนี้นะคะ ทอดเสร็จร้อนๆนะคะ นี่ ฟังเสียงนะคะ คือกรอบมากอ่ะ กรอบมาก ยังร้อน เราจะมาปรุงรสกันนะคะ เราก็จะใส่เนี่ยค่ะ ผงปรุงรสทั่วไปนะคะ ชอบรสชาติไหนก็ใส่รสชาตินั้นเนาะ วิธีปรุงรสนะคะ เราก็หา อะไรก็ได้ที่คลุกง่ายๆอะค่ะกะละมังโคมหรือว่ากระปุกหรือว่าอะไรก็ได้ เราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ นี่ประมาณนึงนะคะ คลุกนะคะ เวลาคลุกก็ดูว่าให้เครื่องปรุงนะคะ โดนหัวกุ้งอย่างทั่วถึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูทานเล่นนะคะ หัวกุ้งนะคะ คางกุ้งทอดนะคะ นี่ กรุบกรับมาก อร่อย อันนี้นะคะ เป็นคางกุ้งรสบาร์บีคิวนะคะ กรอบมาก ได้ยินเสียงกรอบไหม กรอบนะ <laughs> อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ เป็นวิธีทำที่ง่ายมากๆนะคะ ยังไงถ้าสนใจจะทำก็ดูตามคลิปนะคะ บ๊ายบาย เอาชิม อร่อยไหม
อืมอร่อย
กินจะหมดไอ้นี้แล้ว หมดชามแล้ว
อืมกรอบมากเลยนะอร่อยมากเลย อืม กินเหมือนขนมเลย
กินมันนุ่มเลย กินเมื่อกี้จะหมดแล้ว